เหรอเออว่า
เออกูจะโทรมาชวนมึงไปเที่ยวอะดิ
ที่ไหนวะ
ไร่ฝนเทียม คำว่า feel แม่งเหมือนขึ้นดอยเหนือเลยว่ะแต่แม่งอยู่แค่สระบุรีเอง
แล้ว รถ ขึ้นไหวไง
ไหวดิรถอะไรก็ไปได้มึงเชื่อกูดิ
เอาอีกแล้วทำนี้อีกแล้ว เออ ไปวันไหนเนี่ย
พรุ่งนี้เลย
ไปพรุ่งนี้
เออ มาละ
เออ
เออเออเออโอเคเจอกันพรุ่งนี้
เอองั้น โอเคพรุ่งนี้เจอกันเพื่อน
โอเคเออโอเคโอเคเพื่อน ตอนนี้ฝนตกนะครับ ตายแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลย5:30แล้ว ผมว่าถึงนู่นนะ น่าจะมืดนะครับ ยังไงครับ คือแบบเราลำกันจัดอะคือแบบฟ้าไม่มืดก็ยังไม่ออกอะ
เตรียมของตั้งแต่บ่าย 2:30นี้กี่โมงแล้วฟิว
ตอนนี้ 6:36มาแวะเติมน้ำมันถังแรกนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่าย อะไรให้ดูมากเพราะว่ามันมืดแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ แวะตรงไหนเดี๋ยวถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนแผนแล้วเพราะว่า มันมืดแล้ว แล้วจะขึ้นเขามันอันตรายผมคงต้องเปลี่ยนที่นอนแล้วครับคงไม่ได้ไปไร่ฝนเทียมแล้ว อาจจะไปอ่างเก็บน้ำหรืออะไรก็ได้ที่มันไม่ต้องขึ้นเขานะครับ ตอนนี้เราอยู่เซเว่นตรงแก่งคอยนะครับ แวะ ว่าจะแวะหาอะไรกินกันก่อนเพราะว่า ผมไม่ได้เตรียมของอะไรมาเลยนะ เพราะตอนแรกกะจะไปไร่ฝนเทียมกันเนี่ย แต่ว่าฝนมันตกทางเละแล้วก็มืดแล้วด้วย ก็เลยเดี๋ยว หาข้าวกินตรงนี้ก่อนครับ เอากะเพราหมูสับไข่ดาวพิเศษครับผมจานหนึ่งครับผม ผมจานหนึ่งครับผม เอามึงกินอะไรกันนะ
ไปกินแบบตัก
อ๋อเออโอเค โอเค โคตรหิวเลย
ตอนนี้แมปพามาไหนไม่รู้ เข้ามาอุโมงค์รถไฟอะไรไปแล้วเนี่ย จะ4 ทุ่มแล้วด้วย
ตอนนี้เพิ่งถึงนะครับ 4 ทุ่ม 50อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเดี๋ยว กางเต็นท์ กางเต็นท์ก่อน
เป็นเรื่องเลย
แต่แค่มันไม่บินไม่เป็นไร
มันไม่บินแล้วอันเนี้ย
ขอให้มันไม่หล่นมาทับหนูก็พอ
ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิวตอนเช้ากัน ตอนนี้มันไม่เห็นอะไรละ เดี๋ยวผมขอนั่งดิ้งดังดัง แล้วเข้านอนแล้วครับ ตอนนี้ เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูวิวข้างนอกกัน
บางคราวฉันก็รู้สึกเหมือน ว่ามีผู้คนอยู่รอบตัวแต่บางทีฉันก็รู้สึกตัว เหมือนไม่มีใครบางทีก็รู้สึกหวั่นในใจ กับเส้นทางที่เราเดินไกลแสนไกล หนทางผ่านมานั้นคงจะนานแสนนาน
ก็เงียบดีนะครับ คือจริงๆอ่ะคือ มี plan ว่า อาจจะไปไร่ฝนเทียมต่อ ขึ้นตอนเช้าเอาแล้วกัน คือเมื่อคืนขึ้นไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องมาที่นี่ ก็ไม่แย่นะผมก็ไม่แย่ก็นอนได้เงียบๆก็อาจจะต้อง ไปอีก 40 กิโล ขึ้นไร่ฝนเทียม แต่ก็ต้องมาลุ้นว่า มันจะเป็นโคลนไหม ถ้าเป็นโคลนก็ เละอยู่ครับ <laughs> สรุปแล้วก็คือเราไม่ได้ไปนะครับไร่ฝนเทียม เพราะว่าทางมันเละมาก น่าเสียดาย เดี๋ยวไว้รอบหน้า ผมมาใหม่ เดี๋ยวผมพามาอีกรอบ รอบหน้าผมเอาจริงแล้วเราต้องได้ขึ้น รอบนี้มันเกิดปัญหาหลายอย่างมากครับ ฝนฟ้าตกแบบว่าโอ้โหพายุมาก เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ